คุณแอนเห็นไหมเนี่ยคุณแอนก็นักเรียนใหม่มั้งคุณแอนเข้ามา
ค่ะ ค่ะ ดีใจที่ได้เรียนกับอาจารย์
ครับดีใจมากเอาคุณแอนพูดอะไรสักหน่
ใช่ค่ะใช่
ดีใจมากๆค่ะ
อยหน่อยนักเรียนใหม่คุณแอน
ค่ะ ดีใจมาก ๆ ที่ได้เจออาจารย์ค่ะ
อ๋อครูก็ดีใจแล้วนะพูดแบบเนี้ย
พอดี เรียน ค่ะ เรียนเรียนที่ไหนมันไม่
อืม
มันไม่เหมือนอาจารย์นะคะ มันไม่เครียดอะค่ะ หนูไปลงหลายที่แล้วค่ะ หนูเรียนไม่ได้เลยค่ะ มันจับจุดไม่ได้ค่ะอาจารย์
อืม
มันเครียด
มันไม่ได้จากจุดเริ่มต้นเนาะมันไม่ได้จากจากปัญหาเรา
ค่ะ
มันเหมือนเหมือนว่าเราคันขาแต่เราไปเรียนที่ไหนเขาก็เกาแต่แขนให้เรามันก็เลยไม่ได้คลายจุดเข้าใจไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็หนู หนูเรียนวิดีโอของครูยุพินหนูหัวเราะตลอดเลย
คุณยุพินเก
<chuckles>
สนุกดีไม่เครียดค่ะ
ไม่ได้เกไม่ได้จริงๆครูก็โอ้เอ้า
ใช่ค่ะแล้ว
เมื่อมันไม่ได้ครูก็จะจัดให้ว่างั้นเออ
แล้ว แล้วมันเป็นแรงบันดาลใจให้หนูด้วยค่ะ เพราะว่าไอ้ขนาดครูยุพินยังทำได้ หนูก็ต้องทำได้
เออเนี่ยแหละอยากได้แบบนี้แหละอยากได้ mindset แบบนี้แหละมันจะปลดล็อกแตกเลยนะแจ็คพอตแตกนะแบบนี้แจ็คพอตแตกนะแบบนี้เออ
ค่ะ ค่ะ คุยกับแฟนก็แฟนก็บอกว่า อู้ ไอภาษาคุณดีมาก คุณไปเรียนที่ไหนมาอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหแค่สั้นๆเนาะ
ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
คุณแอนแค่สั้นๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ป๊า
แต่ว่าหนูเวเวเวลาว่างถ้าเกิดจาก
ด
เอ่อ ว่างจากการทำงานก็จะดูดูดูทุกวันเลยค่ะ
สุดยอดสุดยอดขอบคุณมาก
ดูหลายๆรอบอะค่ะอาจารย์แล้วมันก็จะจำจำจำแล้วมันก็จะออกจากหัวเลยค่ะ
อืม ขอบคุณมากที่ที่ที่แบบว่าอังกฤษของเรามันตอบโจทย์พวกคุณนะครับตอบโจทย์พวกคุณก็ทำให้ครู
ค่ะ
Tony มีกำลังใจที่จะพัฒนาพัฒนาหลักสูตรให้คนไทยเพื่อคนไทยและคนไทยนะครับ
ทำไมทำไมไม่ น่าจะเจออาจารย์นานแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรเจอตอนนี้ก็ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะศีลเสมอกันศีลศีลเสมอแล้วเจอกันนี่แหละตอนนี้แหละศีลเสมอแล้วเจอกันนี่แหละ
หนูน่าจะได้คุย
<laughs> นี่แหละเขาว่ามาเออเราก็ว่าเขามาว่ามาเราก็ว่าไปเออ
อ่าคือคือคืออยากใช้ are you กับ do you ถูกค่ะครูคือใช้ไม่ถูกอ่ะ
อ๋อ are you มันต้องเข้าใจเรื่องของ are you นะ are you กับ do you เนี่ยเป็นอะไรที่ปัญหาโลกปัญหาโลกแต่เมื่อคืนผมสอนคุณกุ้งเมื่อคืนผมสอนคุณกุ้งชั่วโมงเดียวคุณเบนรู้ไหมคุณกุ้งแจ็คพอตแตกแล้ววันนี้แตกไหมคุณกุ้งเล่าให้ฟังสิ
อ่าค่ะ นั่นแหละคืออยากเข้าใจมัน
are you กับ do you แจ็คพอตแตกแล้วยัง
อา are you นี่หมายถึงว่าถามถามคุณตรงข้ามอะค่ะ อ่า
อืม
ถามแล้ว do you ก็คือถามเหมือนกันแต่ว่าทำอะไร
อืม
do you ก็คือทำ
การการกระทำถามคำกริยากินนอนเดินนั่งอาบน้ำแต่ว่า
ไปกัน
are you มันจะถามความรู้สึกสวยงามสูงเตี้ยต่ำดำขาว Are you tall คุณสูงไหม Are you short คุณเตี้ยไหม Are you kind คุณใจดีไหม Are you beautiful คุณสวยไหม Are you busy คุณยุ่งไหม Are you free คุณว่างไหมมันจะเป็นแบบนี้แต่ถ้า
อืม อา
do you ก็ do you work คุณทำงานไหม
ดู
อ่า do you take a shower คุณอาบน้ำไหมอ่า
ใช่ค่ะ
do you wash a car คุณล้างรถไหมมันจะเป็นการกระทำของเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นการกระ
เข้าใจไหมครับ
เป็นการกระทำถ้ามี
มันจะเป็นอย่างนี้ อ่า
ใช่ค่ะ
do
อ่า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 
เป็นการกระทำ
do you sleep คุณนอน
ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋องั้นงั้น
คุณนอนไหม do you read the book คุณอ่านหนังสือไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือก็ อ๋อก็คือ do you นี่คือการกระทำแต่ถ้า are you นี่คือความความรู้สึกเหรอคะ
ลักษณะคน ลักษณะของคนความรู้สึก
อ๋อแล้วคือ
ใช่
ความรู้สึก
เออ are you handsome?
อื ม
Are you strong? คุณแข็งแรงไหมอย่างเงี้ย Are you weak?
อ๋อ อย่างแบบ are you hungry
คุณอ่อนแอไหม Are you hungry? คุณหิวไหม มันจะไม่ใช่อาการของอ่า
อืม
do you eat คุณจะกิน Thai food ไหม มันการกินไงแสดง Do you see เห็นไหม Do you hear คุณได้ยินไหม มันเป็นการแสดงของเราไง มันเป็นมันเป็นคำกริยากระทำไง
อ๋อ
อ่า เข้าใจ Do you sing คุณร้องเพลงไหมอย่างเงี้ย Do you walk คุณเดินไหมมันจะเป็นอย่างเงี้ย เข้าใจไหมครับ เข้าใจยังคุณเบน
การการกระทำค่ะค่ะเข้าใจค่ะเข้าใจแล้ว
เออ มันแค่นั้นแหละ
โอ้ คือ
มันต้องเป็นการกระทำกินนอนเดินนั่ง
พยายาม
พวกเนี้ย อ่าฟังเห็นได้ยิน
อ๋อเป็นการกระทำ
รัก Do you love me อย่างเงี้ยจะไปเอา
อืม
Are you love ไม่ได้นะ Do you love me?
ใช่ใช่ก็คือสงสัยอย่างนี้ว่าเอ๊ะทำทำไมถามว่า
คุณรักฉันไหม
are you love me ไม่ได้ทำไมจะต้องเป็น do you love me ก็แค่คิดแต่ไปถามครูดีกว่า
อ่าคำว่าคำว่ามันต้องเป็นความรู้สึก ถ้าจะใช้ love ก็ต้อง
อืม
Are you feel love me? คุณรู้สึกรักฉันไหม Are you feel ต้องเอาความรู้สึกไปใส่ข้างหน้า เข้าใจไหมครับ
Are you feel love
ความรู้สึกใส่ข้างหน้าก็ใช้ได้ใช่ไหมคะ
เพราะว่า are มันหมายถึงความรู้สึกของคนเป็นลักษณะของคน คนจนคนรวย Are you poor? คุณจนไหม Are you rich? คุณรวยไหม Are you strong? คุณแข็งแรงไหม เอาให้เป๊ะ ลองฝึกประโยคดูซิว่า คุณจะแก้ประโยคให้ผมยังไงอันนี้ I สมมติว่า I wanna นี่คือ I want นะ I want to I want to go I want to go อ่า shopping ใช่ไหมเนี่ย go shopping
ต้องการไปช้อปปิ้ง
I want to go go shopping เป็นสำนวนนะมันจะไม่ go to shopping ไม่มีต้อง
การไปช้อป ฉันต้องการไปช้อปปิ้ง
go shopping อย่างเดียว I wanna go shopping อ่า with with you ใช่ไหมกับคุณ only เท่านั้นไม่เอาคนอื่นนะ I wanna go shopping with you only today วันนี้ today at the at the mall ที่ห้าง near my home ใกล้บ้านของฉัน อ่า near my home อ่า near my home อ่า อ่า whole day เอาแบบทั้งวันเลยนะ whole day ก็คือเอาแบบทั้งวันเลย จะไม่แค่ชั่วคราวนะ ต้องช้อปปิ้ง whole day whole day นี่แปลว่าทั้งวัน เห็นไหมประโยคที่เราจะต้องรู้ whole day อ่า until จนกระทั่ง until จนกระทั่ง อ่า อ่า จนกระทั่ง is is getting เรารู้สึกใช่ไหม is getting is getting is getting dark จนกระทั่งมันค่ำมันมืด is getting dark อ่า จนกระทั่งมันมืดใช่ไหม is getting dark มันก็ so Is enough for us มันก็จะเพียงพอสำหรับพวกเราแล้วสำหรับ today วันนี้ เห็นไหม อันนี้ผมเขียนมั่วๆนะ อันนี้ผมเขียนมั่วๆอ่าผมเขียนมั่วๆผมจะอ่านว่า I wanna เนี่ย เราต้องใช้ก่อนว่า I wanna go เห็นไหม มันจะไม่มี to แล้วนะ ตรงนี้มันจะเป็น wanna อย่าอย่าไปบอกว่า I wanna to go นะ I wanna go เลย I wanna go shopping with you only today at the mall near my home อ่า whole day เอาทั้งวันเลยเด้อ until it's getting dark เอาจนมันค่ำเลย So it's enough for us today มันก็จะเพียงพอสำหรับพวกเราแล้ว So it's enough for it's enough ก็คือเพียงพอ for us today พอสำหรับพวกเราแล้ววันนี้นะครับ You made my day เห็นไหม You made my day คุณทำให้ฉันมีความสุขเหลือเกิน คุณทำให้ฉันมีวันที่ดีไง You made my day thanks อ่า thanks a lot ก็ได้ ขอบคุณมากๆ darling ที่รัก อ่า thanks a lot นี่ก็สำนวน thanks a lot thanks a lot แปลว่า thanks a lot ไม่ใช่การพนันนะ thanks a lot <laughs> แปลว่าขอบคุณมากๆ thanks a lot thanks a lot คือขอบคุณขอบคุณหลายๆกันสิ เห็นไหมเนี่ยสำนวนว่า I I wanna I wanna go shopping ถ้าไม่อยากอยากใส่ don't ใส่ตรงนี้ I don't wanna I don't wanna go shopping with you ฉันไม่ต้องการไปเที่ยวกับคุณใช่ไหมมันต้องเกิดอารมณ์อย่างเงี้ย I don't wanna shopping with you.
I try. I kinda like the way you call me baby. What am I supposed to do? Honey, if I wanna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did, how did I get?